โอ้โหดอกไม้ยางแบบนี้
สาวสมศรีมาตลาดนัดเช้าอีกแล้วจ้า
รู้จักเสือร้องไห้ไหมครับผมได้ครับ
ขอโทษค่ะ ถ่าย YouTube ค่ะ
ครับพี่ อ๋อโอเคได้ครับผม
<laughs>
ไก่ทอดหมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> ขายดีมากเลยจ้า
ครับ
ช่องสาวสมศรีพาเลาะจ้า
โอเคพี่ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ถ้าจะกินไก่ต้องมาเช้ากว่านี้
โอเค หมดแล้วขายดีมากเลยจ้า จ้า
ครับพี่
<laughs> อันนี้ขายผ้าจ้า
กินน้ำเลย ร้านนี้พ่อค้าไม่อยู่
พ่อค้าไม่อยู่ <laughs> นี่จ้า ประมาณนี้เด้อจ้า ตลาดนัดนี่อยู่หน้าโรงเรียนจ้า โรงเรียนวัดสมัยสุวรรณจ้า อันนี้ขนมจีบ ไก่ทอด สายเสี่ยงดวงก็มีเด้อจ้า ลอตเตอรี่จ้า
รางวัลที่หนึ่งจ้า
รางวัลที่หนึ่งจ้า
อุ้ยมาซื้อแกงสิ FC อ่ะโอ้ตายแล้ว โอ้ยมีตั้งเพียบเลยนะจ๊ะ
นี่อาหารใต้จ้ะ
ใช่โฆษณาให้ยายดานะจ๊ะ
ยายดาจ้า อาหารใต้จ้ะ แซ่บๆเลยจ้า
แซ่บๆเด้อกินข้าวเด้อ
ครัวลุงยอดจ้ะ
อ่าฮะใช่
หน้าแม่ค้า เชิญชวน
กินข้าวกันเด้อ
ก็มาซื้อแกงหน่อย
ใช่มาซื้อแกงแม่ค้าหน่อยเด้ออร่อยอร่อย
<laughs> จ้า
แซ่บแซ่บ
มีหลายอย่างจ้ะ
ใช่20หม้อ
เลือกเอาเลยเด้อจ้านี่ น่ากินทั้งนั้นเลยจ้าพะโล้จ้า
เก่งนะ
แกงจืด
จำ FC ได้ด้วย
ได้เลย
เก่งมากเลยอ่ะ
หัด ช่องใหม่สาวสมศรีพาเลาะ
น่าเก่ง ใช่เหรอ เราจะไปกดคอมเมนต์ให้
นี่แกงคั่ว ฮะ
จะเข้าไปกดให้
ได้จ้า ขอบคุณค่ะ thank you นี่จ้า ครัวลุงยอดจ้า พิกัด ตลาดเช้า ถ่าย YouTube จ้า นี่จ้า ของสวยงามก็มีจ้า นี่ผ้าจ้า ฝั่งนี้ก็มีด้วยจ้า
มะนาวเป็น
มะนาวจ้า
มะนาวเป็นจ้ามาดี
น้ำดีๆจ้ามาเลยเลยจ้า
<laughs> มาเลยเลยจ้าขายถูกถูกโพสต์โฆษณาให้เทีย
มาเลยค่ะที่ตลาดโตมจ้ามะนาวจ้า
เป็นเป็ดเสขายถูก
น้ำ ขายถูกนี่น้ำดีจ้าดู
น้ำดีดูก่อนเปลือกบางน้ำดีทุกลูกเลย
นี่จ้า
ไม่เจ๊ไม่ขาย
แม่ค้าการันตีจ้า
เออโพสต์ไอเทีย
ได้ค่ะ ซื้อมะนาว
โพสต์ให้คนมาซื้อเร็วๆหลานจะเลิกแล้ว
แล้วอย่าลืมปลาทูนะจ๊ะป
ตลาดจะเลิกแล้วมาซื้อไว
ลาทูนึ่งก็มีค่ะ
ๆตลาดจะเลิกแล้ว
<laughs> ตลาดจะเลิกแล้วเพิ่นว่ามาไวๆเด้อจ้า
เดี๋ยวแม่ค้าเก็บแล้วตลาดจะเลิกแล้วแม่ค้าส้มตำมันมาซื้อกันหน่อยจ้ะ
แมน จ้ามาเลยค่ะมาเลยค่ะตามด้วยขนมจ้า น่ากินนะจ้าเนาะขนมนี่ นี่เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ อ๋อ อุ้ยพี่น้องเคยเห็นว่าจากขนมนี่น่ากินมากเลยจ้ะ โรตีสายไหมสำหรับเด็กๆจ้า
มาตัดหัว
เดี๋ยวมา
วันนี้ว่างงานเด้อ ป้าอ้น ว่างงานเด้อ
มีแผนกเชียงโชค เดี๋ยวค่อยมาแลนะยาย มาอีกแล้ว ร้านนะคือ
อ้าวทำอีกแล้ว
<laughs> เขาไม่ให้ขาดช่วง <laughs> ลงต่อเนื่องลงต่อเนื่อง
อันนี้ก็อะไรสมศรี
สาวสมศรีพาเลาะจ้าคือเก่าจ้า หลานป้าพรจ้ามาอีกแล้วจ้า จ้า ลง YouTube จ้าฝากกดติดตามในเด้อจ้า
ทำเป็นหรือทำไม่เป็น
ทำเป็นเลยเอาเวลาว่างมาทำ ขนมจ้า นี่เครื่องแกงปักใต้จ้าพี่น้อง
เครื่องแกงหมู่บ้านจ้าบ้านโตรม
เครื่องแกงหมู่บ้านบ้านโตมจ้ามีแกงอะไรมั่งคะ
มีแกงกะทิแกงพริกแกงส้ม
เหรอค่ะ ของหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ถ่ายทำ YouTube ค่ะ สนับสนุนได้ด้วยจ้าของหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งไหม
หมู่หนึ่งบ้านโตรมจ้า
หมู่หนึ่งบ้านโตมจ้า นี่จ้าพี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้า สุดยอดเรื่องเพชรเลยจ้า <laughs> ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็มีแกงค่ะ ครัวนาจันจ้า แกงหลากหลายน่ากินมากเลยจ้า ขออนุญาตถ่ายหน่อยค่ะ ลง YouTube นะคะ <laughs> นี่จ้าแกงอร่อยเด้อ แบบเป็นถุงก็มีจ้า ไก่ทอดจ้า ไอ้ที่ควันควันนี่หมูย่างสเต๊ะจ้า เจ้านี้เจ้าอร่อยจ้า นี่จ้า ไม้5 บาทจ้า ย่างอยู่นี่หอมไปถึงนู่น <laughs> หอมไปถึงภาคอีสานด้วยจ้า <laughs> มาแล้ว เดี๋ยวเขาในตลาดจะแป๊บหนึ่งจ้ะ เกี๊ยวหน้ากุ้งหน้าหมูจ้า ร้านขายผัก
ตาย
ไม่กด นั้นไปย่างแล้วไม่กด
เจอข้าวยำ
ได้
อันนี้แม่ค้ายำ
ไปหลังถ้วย
ข้าวยำมันนะจะล้างอยู่ก่อน
โอ้ น่ากินนี่ นี่ปากใต้นี่เขาทำอาหารแบบนี้ด้วยจ้า ข้าวยำจ้า ไหนดูหน่อยนะ อ๋อ นี่ข้าวยำ อันนี้หนังหมูยำ
หนังหมูยำ
อันนี้ยำ
ห่อหมก
ยำตีนไก่
ยำตีนไก่
นี่จ้า บ้านเฮามีขายบ่จ้า บ้านอีภาคใต้เขามีขายเด้จ้า อันนี้ทอดอิหยังก็จ้า ทอดกุ้งบ่จ้า
จ้า
โอ้ ทอดกุ้งจ้า YouTube นะคะ ติดตามให้หน่อยนะ สาวสมศรีพาเลาะจ้า มาเลยจ้า ทอดกุ้งร้อนๆจ้า
จ้าร้อนๆเลยจ้า
ทอดโดยป้าปุ๊กจ้า แม่ค้าก็สวยนี่
แม่ค้าก็ด้วย
<laughs>
คนใหญ่ตลาดโตค่ะ
คนนี่ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา <laughs> เจ้าใหญ่
หนัก100 กิโลแล้วค่ะ
ดูที่นั่นเนี่ย ทอดร้อนๆเลยเนี่ย
อันนี้มันนะคะ มันต้น มันต้น
อะไรนะ
มันต้นอ่ะ
ในพริกให้ดูหน่อย
มันสำปะหลังอ่ะ
เออ มันต้นด้วยจ้ะพี่น้องนี่
มันสำปะหลังทอดเครื่อง
มันสำปะหลังทอดเครื่องเพิ่นนะ เพิ่นจะปั้นแบบนี้ด้วยจ้ะ ปั้นเสร็จแล้วก็ลงกระทะทอด บ้านเฮาเคยเฮ็ดบ่จ้ะ บ่เคยเด้เนาะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีดอกภาคอีสาน
เออ ลองไปทำกินดูแล้วจะติดใจ
ใช่ ทอดมันสับปะหลัง
มันสำปะหลังเนี่ยขาวก็ได้เหลืองก็ได้แล้วก็ไปขูดกับ ที่ขูดมะพร้าวอ่ะ
นั่นนะ
เออ
นี่นะเพิ่นบอกสูตรแล้ว
ขูดเลยขูดกับที่ขูดมะพร้าวนั่นแหละมันจะออกมาเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อไหนดูจ้ะ
แล้วก็ใส่เครื่อง
อ๋อ
ใส่เครื่องใส่ผงชูรสใส่เกลือแค่นั้นแหละไม่ต้องใส่อะไรเยอะ
อ๋อ ฟังไว้เด้อพี่น้องเพิ่นบอกสูตร
ใช่
มันสับปะหลังบ้านเฮานี่แหละจ้ะ
เออ
เอามาขูดเป็นเส้นฝอยๆเออ
ที่โน่นเยอะแยะเออขูดกับเครื่องที่ขูดมะพร้าวนะ
แมน
ถ้าขูดกับไอ้อันอื่นมันไม่นั่น
ผสมกับเครื่องแกง
ใช่ผสมเครื่องแกง
อ๋อ
เครื่องแกงเรา กินเองเราตำเองก็ได้
อ๋อเออ นี่จ้ะเพิ่นทอดให้เบิ่ง ทอดเหลืองๆทอดคือกุ้งนี่แหละนี่
ค่ะสามอย่าง50เลยค่ะ20 บาทถูกย่างค่ะ
เอาเลยจ้าแซ่บๆจ้า น่านเหลืองแล้ว
ยืดเตียนเลย
เอามาพักไว้
จะมากเลยเจ้า
เอาให้ชิมสักอันดิ
กินแล้วกินแล้วอร่อย <laughs> กำลังถ่ายอันนี้อยู่ทำ YouTube อยู่ อร่อยอยู่แล้วนี่เนี่ยเพิ่งดึงเดี๋ยวจ้าพอถอดออกมาแล้วเป็นสีสวยน่ะมากเลยจ้ากรอบจ้า อร่อยไม่อร่อยดูแม่ค้าจ้ะ <laughs> ตุ้ยนุ้ยแล้ว <laughs> ไปพี่น้องไปในหลาดต่อจ้า
จ้า
จ้า ฝั่งนี้ผักสดจ้าผักสดสดจ้า ขนมมากมายเลยจ้ะ ไก่ทอดจ้า ฝนตกจ้าวันนี้ พอหลังจากฝนตกแล้วจะประมาณนี้แล้วจ้าคนเริ่มบ้างแล้วจ้า ขายดีไหมเอ่ย
ขายดีเลย
ขายดีจ้า
เอามาขายดี
ผักพี่เนยจ้า
มีอะไรมั่งอ่ะ
ไม่มีแบบเด็ดวิ่นเลยนะลูกเพจโอ้
อ๋อวันนี้มาแบบสวยไม่เด็ด
ไม่ได้เด็ดนะสวยมากเลยจ้ะ สวยไม่เด็ด
ใบอ่ะ
คนจับจ่ายใช้สอยเยอะแยะเลยจ้าคุณนะ อันนี้ร้านใหญ่จ้ะ ผักสดๆเลยเด้อจ้าขายดีมากเลยจ้า ร้านนี้ร้านใหญ่จ้า ขายทั้งส่งทั้งปลีกจ้า เยอะแยะเลยจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้หอมเทียม นี่เลยจ้ะ อาหารเครื่องครัวเนาะจ้ะ ก็จะประมาณนี้เด้อจ้ามีครบจ้าตลาดนัดนี่จ้ะ จับจ่ายใส่สวยกันเด้อจ้ะ บ้านเฮา เคยผักไต่เป็นแบบนี้เด้อจ้า ถ้าเคยน้ำพริกนี่สิแพงเด้อนี่เคยสำหรับทำน้ำพริกจ้ะ ขายดีบ่มื้อนี้ ขายดีมาก ถาดว่างแล้ว โอ้นี่ไก่นี่ไก่ มาแล้วสาวลี่คนสวยขายดีบ่จ้า
ขายดีขายดี
นี่จ้า
งานประเดี๋ยวมาแล่
ของสาวลี่คนสวยจ้า
ต่อได้เด้อจ้าสาวงามๆ สาวนี่คนสวยนี่ งามกระดอกกระเดีย บัตรมือละน้องจ้า จ้าได้บัตรเด็ก
มีข้าวแกงจ้า เอารถมาปะเดี๋ยวยาย เอารถมาปะ เฮ็ดอีหยังนั่นเฮ็ดแกง
ทำแกงเลียงค่ะ
มาเบิ่งสาวลี่คนสวยทำแกงเลียง
ต้องการได้ติดต่อได้นะจ๊ะ งามงามเลยจ้าแหล่ได้เหลือได้นะจ๊ะ
ปากหวานคือเก่า
ได้ มาจะลาบที่เลอะแล้วหัวลุงพึ่งไม่มาละจ้า
มาปะย่างรถเอาเฮ็ดเร็วๆ
รถเป็นอะไรอ่ะ
เอาเฮ็ดเบิ่งพี่น้องสิเบิ่งแกงเลียงนี่เขาใส่อีหยังแหน่
สารพัด หลายอย่างอยู่
<coughs> เบิ่งเอาเด้อจ้านี่จ้า
ได้ติดต่อได้เด้ อ สดเลยนะคะ
นอกจาก น้ำเต้ามันเทศเห็ดแล้วก็ใส่
แมงลักค่ะ
แกงเลียงเพิ่นเด้อนี่แกงเลียงสาวลี่คนสวย
ยังมาปะเบิดค่ะ ต้องการได้มาเอาได้เด้อ
บ้านเฮานี่ใส่เห็ดปวกเด้เนาะช่วงนี้
หาเห็ดปวกหม้องใด
เห็ดปวกเห็ดอันข้าวหมาก เป็นแกงเลียงได้ นี่จ้าภาคใต้เพิ่นสิซื้อไป เขาเอิ้นหยังก็
แกงใส่ปลาก็ได้ใส่กะปิ
เลียงเคยเกลือ
เขาใส่กะปิได้นี่เขาแกงนี่
ภาคใต้
ใส่แมงลัก
นี่จ้าใส่ใบแมงลักพร้อมนี
เส่ร็จแล้ว
น่ากินบ่จ้า ยกหน่อยจ้ายกนี่จ้าถ้วยจักบาท
จาน20
จาน20มาเลยเด้อจ้าสาวลี่คนสวยจ้า
อร่อยมาก เด้อค่ะ โตได้นะ
ติดต่อได้เพิ่นว่า ไปแล้วไปทางนี้ต่อ อันนี้จ้าป้าหนึ่งจ้า ป้าหนึ่งก็เป็นตาทอดตาทอดเด้อจ้า อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้า ป้าหนึ่งภาคใต้นี่ ฝั่งนี้จะเป็นอาหาร หอมแห้งเนาะจ้ะอาหารแห้ง ส่วนทางนี้เป็นไก่จ้า เพราะว่า นี่จ้าทรงก็ได้ปีกก็ได้จ้าส่วนทางนี้อาหารสดจ้ะเป็นหมูจ้ะ มาได้เลยเด้อจ้า ตลาดโตมเช้าจ้า จะเอาสดเอาแบบใดก็ได้เด้อจ้าหมูสดๆเลยจ้า นี่จ้า ฝั่งนี้หมูลุงรวยจ้า ถ่าย YouTube จ้า พี่นีสาวสมศรีพาเลาะจ้าฝากติดตามหน่อยจ้า อันนี้เจนีซื้อหมูจ้า ค่ะพาเลาะจ้าพาเลาะ <laughs> ลุงรวยว่าขาเลาะบ่แมนจ้าพาเลาะพาเลาะดูนู่นดูนี่จ้า นี่จ้าหมูเจ้าใหญ่จ้า จะประมาณนี้แหละจ้ะตลาดเช้า จังหวัดภาคใต้จ้า อันนี้เป็นเขียงเนื้อจ้า เขียงเนื้อก็มีจ้า ตรงนี้เป็นร้านผ้า เสื้อผ้าสวยๆเลย หลากหลาย ส่วนฝั่งนี้เป็นผ้ามือสอง เลือกซื้อได้ตามสบายจ้ะ อันนี้ผ้ามือสองจ้ะ แต่สุดสวยๆเนาะจ้า โอ้ยไม่ใช่ผ้าใหม่ ผ้าใหม่จ้ะ แต่สวยๆเลยจ้ะ อ๋อวันนี้มีเครื่องครัวมาด้วยนี่ หลายนัดแล้วบ่มานี่เพราะอากาศแรงเครื่องครัวมาด้วยจ้ะเนาะนี่ มาเลยจ้า มาจับจ่ายใช้สอยได้เลยจ้า เครื่องครัวก็มีด้วยจ้ะ ออกมาข้างนอก ช่วงนี้จะบ่มีไอ้นั่นด้วยจ้ะบ่มีหลังคาด้วยจ้ะ นี่จะเป็นประเภทอาหารปลา อันนี้ส้มแป้น
ไก่ก้า
อันนี้ส้มจ้า สาวแหล่ สาวแหล่ ขายดีบ่มื้อนี้ ขายดีบ่ สาวแหล่ขายหยังนี่
ขายบอกแตง ขายผัก ขายผักรวม
ขายดีบ่มื้อนี้
มาอุดหนุนในเป็นหยัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิมาตลาดเช้าวันพุธของตลาดโตมบ้านเฮาเด้อจ้ะสาวแหล่ขาย
สาวแหล่บ้านนา
สาวแหล่บ้านนาเพิ่นบอกว่า <laughs> ขายดีบ่
จบพ่อขายได้อยู่
ปลูกเองบ่จ้ะ ปลูกเองบ่
กะรับเขาเองปลูกเองแน่
บ่
จ้า
พออยู่ได้เนาะ
พ่อขายได้พ่อไปได้อยู่
จ้านี่แหละจ้าชีวิตของแม่ค้าจ้า
แล้วตามวิธี
<laughs> พุ่นเด้อจ้าบริเวณนี้อันข้างนอกนี่บ่มีหลังคา นี่จ้าบ่มีหลังคาจ้ะ จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้ ตลาดเช้าเพราะว่าช่วงนี้ตลาดวายแล้ว เห็นบ่จ้าพี่น้อง สาวแหล่บ้านหน้านี่ขายกับพื้น <laughs> บ้านๆแม่ค้าบ้านๆนี่จ้า ภาพรวมด้วยจ้า อันนี้ข้างนอกข้างในเนี่ยสาวสมศรีไทยเบิดแล้ว
กองสดผักเนาะ
นี่จ้าพี่น้อง มีหลายอย่างหลากหลายหลายเมนูจ้ะ อันนี้ก็หมู
ช่วยกันเลยครับช่วยกันเลย
นี่เป็นปลาจ้ะ อันนี้ บ้านเฮามีบ่จ้ะปลาทอดเครื่องอันนี้ปลาทอดเครื่องจ้ะบ่ต้องไป ปรุงอีหยังแล้วทอดได้เลยจ้ะเป็นปลาทรงเครื่องจ้ะ เขาเอิ้นว่าปลาขมิ้นทอดขมิ้นอันนี้เป็นหัวปลาจ้ะ
หัวปลาแซลมอนไม่น้องต้มยำกับต้มกันเลยจ้า
อันนี้หัวปลาแซลมอนเด้จ้ะพี่น้องนี่ แม่ค้าเพิ่นบอก เรื่อยๆแม่ค้าว่ามันเที่ยงบ่ายแล้ว อันนี้เป็นผลไม้จ้ะ องุ่นหวานๆ เพราะว่าตลาดเริ่มวายแล้ว เขียงก็มีขาย
ไอ้เบิร์ส่วน แต่เบื่อบาลูมันออกแล้วมัน
ว้ายปู
โอดำเลยครับโอดำ
ปูมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
นั่นแหละปูต้องเอาตัวใหญ่ตัวเล็ก
นั่นเลย ตัวใหญ่ๆนะตานะ
ไอ้ตัวไหนเท่านี้
ปูดำ
จ้าหนูอันนี้ไปบางซ่อง
อ๋อ
นี่จ้า
บันว่าบันร่อง
ตัวใหญ่ด้วยจ้าพี่น้อง
หายใจนะ
ตัดละกองหมาดมาไหม เครื่องในหมูจ้าละร้อยกับจ้าละร้อย
อันนี้กบจ้าอันนี้ปลาหอย
เอา
เด้อสายใดมาปลาไหลนี่จ้ะ ปลาไหลก็มีตาตลาดเช้านี่อุ้ยปลาหมอตัวใหญ่แท้ นี่ปลาช่อน ไปหยังยาย
เช้า
ถาป้าบ่ นี่จ้า ยายเรามาจับใจตลาดเช้านี่จ้ะ ขายเบิดและบ่จังมายาง
ได้ไปเฮ็ดงานน้องมื้อนี้
ไปวะ
ไปแล้ว
ยังมาทายอันนี้ก่อนนี่อุ้ยแมงดาก็มี ตัวละ20 บาทจ้ะ
ไปหาของกิน
บ้านเฮา
ไม่กลัวยัง
ตัวละ150ตัวละ150เหรอ อันนี้ตัวละ100ปลากระพงจ้ะเฮ็ดหยังกินดีเนาะจังสิแซ่บปลากระพงนี่ เมนูหยังดีเนาะ อู้อันนี้ตัวใหญ่จ้ะ สามารถซื้อแล้วเพิ่นสิทำให้ได้พร้อมเด้อจ้ะนี่ ปลากระพงจ้าจะเอาแบบแกงแบบทอดเพิ่นเฮ็ดให้ได้พร้อมจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยเด้อจ้าบ้านเฮามีบ่จ้าปลากระพงจ้ะ นี่จ้ะแถวภาคใต้จ้า ส่วนทางนี้จะเป็นอาหารทะเลจ้า
เอาค่ะตัวหน้าสิ
นี่จ้าขายดีต่อเนื่องจ้า สดๆเลยจ้า
ส่งจานา10 บาทค่ะ
2 จาน50ถูกจัง ทางไปบ้านสาวสมศรี เจริญ ฝั่งนี้แม่ค้าหมูจ้า ติดต่องานพิธีได้จ้า ส่งไหมเวลามีงานน่ะ ส่งจ้า
จริงเขาไล่รถแต่หน้าลาดว่าลาดนู่นเลย
นี่จ้ามีหมูจ้าติดต่อได้นะคะราคาขายปลีกและขายส่งจ้า ละเอียดไปหน่อย
ก็มาตลาดนัดนี่แหละจ้า
จ้ามาซื้อกับข้าวเหรอคะ
ส่งทำไมจ้า
จ้า คลิปนี้สาวสมศรีจบซ้ำนี่เด้อจ้าสวัสดีจ้าฝากกดติดตามสาวสมศรีพาเลาะในเด้อจ้าสวัสดีจ้า